พี่ Kacha ถ้าพี่ Kacha จะขนาดนี้
ไม่แดดมันร้อนต้องบังแดด
อ้าว
อ้าว ไปทางไหนเนี่ย อ้าว
เข้าห้องน้ำ
พี่ Kacha ขอรูปนึง ผมตรงอะไรวะ
ถ้าจะปิดสักขนาดนี้นะ Kacha นะ
เห็นผมอ่ะ
ดึงเลย
ดึงออกดึงออก ช้าหันมารูปนึง
ค่ะ กระชาระวัง นั่น คุยกับวัวรู้เรื่องเว้ยเฮ้ย
ไหม
เปล่ามันถามว่าโดนหวยกินใช่ไหม
อุ้ย ใกล้ไปไหม เนี่ยคนนี้ชื่อหนีเนี่ยคนนี้ชื่อหนีคนนี้ชื่อหนีคนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วผิดคน
ไม่รู้หรอก
ไปถ่ายบ้าน
ไป
อ่าไปไป
โอ้โห
โอ้ยโทษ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 ค่ะพี่ ถ่ายอะไร
ใช่เลยอ่ะโอ้โหเนี่ยโอ้โหโอ้โหอะไรทองทองครับตกใจไม่ใช่อะไรนะแม่
เดี๋ยวพี่
ไม่ใช่มือแนนนะบนหัวพี่ส้มอะ
อ๋ออยู่ไหนอ่ะมาดิ เร็วๆเราจะรอถ่ายรูป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลบให้พี่ส้มถ่ายได้ ของมันใกล้ไป
อันนึงที่เขาจะ
รับเลย
ให้อาหาร
เมื่อย
ถ้าหนูเข้าไม่ได้พี่ หนูต้องขึ้นเข้าชาร์จ ขอโทษนะ ไม่เป็นไร เขาส่งใจชี
คืออะไรนะ
โอ้ย
เอา
ขอเราลูก
เจนก เจนกชอบ
ลูกเลยเจนกชอบ
เรียบร้อย
นี่นี่ พี่ฝากด้วยอ่ะ อันนั้นของของบิวใช่ป่ะ
บิวบิวบิวช่วยรับหน่อย
จ้า
น่าจะมีแบบกดทีเดียวเข้าเครื่องทุกคนนะ ครับ
หัวร้องเลย เออเหมือนจะเข้าไปเรื่อย
ลี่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 ฝากเล่นที่หน่อย เล่น เยอะแยะไปหมดเลย
ชัตเตอร์ เลือกเอาเองเนาะ
ครับ
โอ้ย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  เดี๋ยวขีดช็อกเลย โอ้ยช็อกได้หมด
มันมันไม่ได้ มันเปลี่ยนอีก
ขอบคุณค่ะ จริงๆแล้วยืนยิ้มแล้วทุกคนถ่ายพร้อมกันได้ไหม
ง่ายกว่านะ
เออ
เอาแท่นให้ Kacha อยู่สูงหน่อย
เนี่ยยืนหันหน้า
Kacha อยู่บนหลังคารถ
เออ ถอยถอยถอยออกมาหน่อยถอยออกมาหน่อยเออถอยออกมาหน่อย
ได้ถ่ายกันได้ทุกคน
เนี่ยแล้วก็ยืนยิ้มแล้วทุกคนถ่ายพร้อมกัน
นะครับผมเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนแล้วผมจะไปฝั่งนู้น หนึ่งสอง
Kacha ข้างบนด้วยนะ
ยิ้มสิยิ้ม
ยิ้มอยู่
เปลี่ยนท่ามั่ง เปลี่ยนมือหน่อย
โอเค
ครับ
เมื่อย
ช้า
เมื่อยอ่ะ อ้าว แล้ววงแตกอะดูดิ Kacha ไม่อยู่วงแตกอะ
พี่ Kacha ไปซิ่งเปล่าเจนกถอยไงอ่ะ พี่ชาไปซิ่งเปล่า ไม่ใช่ช่องมน นี่ก็เข่าอ่อนแล้วพี่